สวัสดีค่ะ ฉันนางสุพรอยู่ขอนแก่นค่ะ พอดีพี่สาวน่ะเขาไปบูชาผ้ายันกับอาจารย์กิตประพันธ์การันตีมาเขาขายของดี พอดีฉันก็เป็นแม่ค้า ก็เลยอยากไปบูชาเขามาขายของมั่ง พอดีไปบูชามาปีนี้เลยโอ้ขายของดีมาก พอดีสองปีที่แล้วย่ำแย่มากเลย ขายของไม่ได้เลย พอไปบูชาผ้ายันมาก็เลยรู้สึกว่าขายดี ก็เลยอยากแนะนำให้ ชาวขอนแก่นมาบูชาผ้ายันแบบดิฉันนี่นะคะ จะได้ขายของดีๆเหมือนดิฉันนี่แหละค่ะ
ॐ गं गणपतये नमो नमः।
สอบถามสั่งจองวัตถุมงคล ฮูอภิมหายันเศรษฐีพันอย่างรุ่นโคตรรวยเจ็ดแปดเก้า โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า สาม ห้า สาม เก้า เก้า ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า สาม ห้า สาม เก้า เก้า